กลรักนายลูกเป็ดขี้เหร่ตอนที่ยี่สิบสอง พีรดลไปหาเปียวที่ห้อง เขาเอาของมาคืน ของที่เก็บมาไม่หมด เปียวก็ยังงง เพราะของบางอย่าง ก็ไม่ใช่ของเขา อาจเป็นของป่าเทพ ที่เหลืออยู่ในห้อง และอีกส่วนก็เป็นเสื้อผ้า ชุดวอร์มเสื้อยืด สำหรับใส่ฝึกซ้อมในโรงยิม มันเป็นของบริษัทที่เขาไม่นำมันกลับมา ก็ทำถูกแล้ว และเขาก็ไม่จำเป็นต้องใช้มันอีก แต่เปียวก็รับไว้ทุกอย่าง เพราะพีรดลทำท่าไม่พอใจ อาจเพราะเมื่อวานรุ่นพี่เอาของที่ลืมไว้มาให้ ของพวกนั้น มันก็เป็นของใช้ส่วนตัว อย่างครีม หวี ผ้าเช็ดตัว ความจริงทิ้งไปก็ได้ แต่เปียว ไม่อยากทำให้ใคร รู้สึกไม่ดี พีรดลก็เช่นกัน ขอบคุณมากนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปกินข้าวกัน ตอนนี้ฉันว่าง แต่ผมไม่ว่างครับ ผมจะต้องออกไปข้างนอก มีนัดกับใครเหรอ หรือว่าในก้า หรือในพิธา ผมไม่ได้นัดกับใครทั้งนั้นละครับ แต่ผมมีธุระสำคัญต้องไปทำ ธุระอะไร เดี๋ยวฉันไปส่งให้ ไม่รบกวนดีกว่าครับ ขอบคุณคุณพีมาก ตอนนี้ ผมก็แค่ ต้องเริ่มอะไรใหม่หลายๆอย่าง ก็เลยยุ่งๆนิดนึง เริ่มอะไรใหม่ ไม่มีอะไรหรอกครับ เชิญคุณพีดีกว่า ผมมีธุระจริงๆ งั้นพรุ่งนี้ฉันจะมาใหม่ ทำตัวให้ว่างด้วยล่ะ ผมไม่แน่ใจครับ ทำไมถึงจะไม่แน่ใจ ในเมื่อตอนนี้ เปียวว่าง ผมดูเหมือนว่างเหรอครับ ถ้าคุณจะเข้าใจอย่างนั้น ผมจะบอกคุณตรงนี้เลย ว่าผมไม่ได้ว่างครับ ก็ได้ แล้วฉันจะโทรมานะ เปียวไม่ได้รับปากเขา พีรดลจากไป แต่เปียวรู้สึกหนักใจ เขาต้องหางานใหม่ และให้พีรดลรู้ไม่ได้ หากเขารู้ อาจจะสมัครงานที่ไหนไม่ได้เลยก็ได้ เปียวไปสมัครงานหลายแห่ง แต่ก็รอแค่การเรียกตัว และนี่เป็นบริษัทสุดท้าย ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับสายงานเขาเลย เปียวแค่จะลองดู ไม่ได้ก็คือไม่ได้ แต่ไม่คิดว่าบริษัทแห่งนี้จะเป็นของแซม เพื่อนของพีรดลที่เคยเจอกันในงานเลี้ยง เจอกันแค่ครั้งเดียว ไม่คิดว่าแซมจะจำเขาได้ แซม ตกลงรับเปียวเข้าทำงาน คงไม่มีใครกล้ารับเปียวทำงานในบริษัทบริการเป็นแน่ เพราะรายชื่อของเปียวยังอยู่ที่บริษัท เอ็ม เจ ขอบคุณมากนะครับคุณแซม ไม่เป็นไร นี่เปียวแน่ใจแล้วเหรอ ว่าจะออกจาก เอ็ม เจ ผมถูกพักงาน ก็เหมือน ไล่ออกทางอ้อมนะครับ บอสใจดีคงไม่อยากให้ผมเสียประวัติ หากคุณไม่บอกผม ผมก็คงไม่รู้ว่า ต่อให้สมัครงานตอนนี้ก็คงไม่มีใครรับผม จนกว่าผมจะถูกปลดอย่างถาวร เปียว ฉันว่ายังไง เดี๋ยวฉันลองถามพีรดลอีกครั้งนะ อาจจะเป็นการเข้าใจผิดกัน ไม่เข้าใจผิดหรอกครับ บอสพูดชัดเจนแล้ว ผมไม่อยากให้บอสต้องหนักใจ ความจริงมันเป็นตัวผมเองที่ มีประสิทธิภาพไม่ดีพอ ก็ได้ก็ได้ แล้วจะให้ผมมาเริ่มงานเมื่อไหร่ครับ อีกสักสองสามวันกันแล้วกัน แล้วฉันจะให้เลขาติดต่อไป ขอบคุณคุณแซมมากครับ ไม่เป็นไร เปียวดีใจมาก ที่ได้งาน เขากลับมาที่คอนโด ซื้ออาหารมามากมาย เพื่อเตรียมรอตะวันกลับมา ไม่คิดว่าพีรดลจะมายืนรออยู่หน้าคอนโด คุณพี ฉันมารอตั้งนานเนี่ย นี่ไปซื้ออะไรมาหรอ หรือว่าเพิ่งกลับ ครับ แล้วคุณล่ะครับ มาทำไมที่นี่ ก็มารอเปียวไง มาฉันช่วยถือ พีรดลพูดพร้อมกับช่วยเปียวถือของ แถมเดินนำหน้า ไปที่ลิฟต์ เปียวเดินตาม ใจอยากจะถามเขา ว่าเขามีธุระอะไรอีก แต่ก็ไม่ได้ถาม จนพีรดลเข้าไปในห้อง จะทำอาหารเหรอ ให้ฉันช่วยไหม ไม่ต้องหรอกครับ ผมยังไม่ทำตอนนี้ กว่าตะวันจะกลับก็น่าจะค่ำๆ รอทำแล้วกินตอนร้อนๆดีกว่า แต่ฉันหิวมากเลยนะ อะไรก็ได้ ขอแบบง่ายๆ ให้ฉันสักจานหน่อยสิ ก็ได้ครับ เมื่อเขาหิว เปียวจะใจดำก็ไม่ได้ ก็ทำอาหารให้กับเขา เป็นไข่เจียวง่ายๆ ซึ่งเขาก็กินจนหมดจาน วันนี้ ไม่มีวิโรจน์ตามมาด้วย อร่อยมาก ค่อยยังชั่วหน่อย หิวแทบแย่ คุณมีธุระอะไรกับผมหรือเปล่า ถึงได้มารอ ก็หลายวันมานี่ เราแทบจะไม่ได้คุยกันเลย เปียวไม่อยากคุยกับฉันเหรอ มีอะไรต้องคุยครับ เพราะก่อนหน้านี้ ถ้าคุณอยากคุยกับผม คงคุยเป็นนานแล้ว แต่ผมรู้สึกว่าคุณต่างหากที่ไม่อยากคุยกับผม ใครบอก ฉันอยากอยู่กับเปียว อยากคุยกับเปียว อยากรู้สึกเหมือนเดิม คุณพูดแบบนี้ก็แสดงว่าคุณรู้สึกไม่เหมือนเดิม ฉันยอมรับว่าความรู้สึกของฉันตอนนี้มันไม่เหมือนเดิม งั้นก็ดีครับ ในเมื่อคุณพูดตรงๆ ผมก็อยากพูดตรงๆกับคุณเหมือนกัน ว่าต่อไปนี้อย่ามาหาผม อย่ามาให้กำลังใจ อย่าให้ความหวัง ผมไม่เป็นอะไรหรอกครับ ผมไม่ต้องการกำลังใจจากใคร เดี๋ยวผมก็ต้องออกไปธุระอีก เชิญคุณกลับไปได้แล้วครับ เปียวดูเย็นชากับพีรดลมาก ทำให้พีรดลรู้สึกอึดอัด ในที่สุดเขาก็ยอมออกมาจากห้องของเปียว เมื่อวิโรจน์เห็นเจ้านายเดินลงมา ก็รีบเดินเข้าไปหา คุณเปียวล่ะครับเจ้านาย เขาคงไม่อยากไปกับฉัน กับครับเจ้านาย พีรดลตั้งใจจะมารับเปียว ไปงานวันเกิดของแม่เขา งานจัดขึ้นที่บ้านไปกันทั้งบริษัท เขาแค่อยากให้เปียวไป แต่เมื่อ มันถูกปฏิเสธทั้งๆที่ยังไม่ได้ชวน มันก็ช่วยอะไรไม่ได้ ทางตะวันก็ปฏิเสธที่จะไปงานเลี้ยงวันเกิดที่บ้านของพลลบ เขาเป็นเพียงแค่พนักงานใหม่ คงไม่ได้สำคัญอะไร เขาไม่ไปสักคนหนึ่ง คงไม่มีผลอะไรกับงานเลี้ยง พลลบจ้องหน้าของตะวัน ไปเปลี่ยนชุดซะ ฉันเตรียมชุดมาให้ ยังไงก็ต้องไป ผมไม่ไปครับ ผมอยากกลับไปอยู่เป็นเพื่อนเปียว ทำไม ก็บอสไล่เปียวออก ตอนนี้เปียวรู้สึกแย่ ผมไม่อยากทิ้งเปียวอยู่คนเดียว แต่ทิ้งฉัน บอส บอสเป็นอะไรครับ ทำไมถึงพูดว่าผมทิ้งบอส มันหมดเวลางานแล้วนะครับ แต่ถ้าจะคิดเป็นโอทีก็ต้องขอโทษด้วย ผมไม่ขอทำนอกเวลางาน แต่ฉันอยากให้ไปจริงๆนะ ไม่ไปครับ แต่คนที่อยากไปนู่นครับ มาพอดี ตะวันพูดแล้วก็มองแพนต้าที่เดินเข้ามาในห้องโดยไม่เคาะประตู เขาเดินสวนแพนต้าออกไป พลลบ มองร่างเล็กที่เดินออกไปอย่างหงุดหงิด แพนต้า มองพลลบ มองอะไรครับบอส ตะวันทำอะไรไม่ถูกใจหรอครับ ก็หลายอย่าง มีอะไรเหรอแพนต้า คือผม เดี๋ยวจะถามบอสว่าพวกเราจะไปก่อนเวลาได้ไหมครับ ได้สิ แล้วถ้าผมจะขอติดรถบอส ไปด้วยได้ไหมครับ คงจะไม่ได้นะแพนต้าเพราะฉันต้องแวะไปหาเพื่อนก่อน เพื่อนคนไหนล่ะครับ พี่ตายหรือเปล่า ไม่ใช่ แพนต้าไปกับเพื่อนกันแล้วกัน ครับ พลลบจะแวะไปรับแซม เพราะกลัวแซมจะไปงานเลี้ยงช้า แซมที่มองพลลบหลายครั้งในระหว่างอยู่บนรถ ใจอยากจะพูดเรื่องเปียวแต่กลัวพลลบจะโกรธเพราะมันเป็นเรื่องในบริษัท อีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่สมควรที่เขาจะพูดอะไร ต่อให้เขาจะรับเปียวเข้าทำงานแล้วก็ตาม งานเลี้ยงสนุกมาก สำหรับคนในงานเลี้ยงทุกคน ยกเว้นสองพี่น้อง พีระดลและพลลบ พลลบ ที่มีแพนต้า เดินตามประกบตลอด จนใครๆคิดว่า แพนต้าเป็นแฟนของพลลบ ไม่ต่างจาก แพม แม้จะไม่ได้นั่งใกล้หรืออยู่ใกล้พีระดล แต่เข้าทาง พ่อและแม่ของเขาแทน โดยมีไตเป็นตัวช่วย จากภายนอกแพมดูน่ารักและน่าเอ็นดูสำหรับผู้ใหญ่ แม้ตอนนี้ยังไม่ได้ใจของพีระดล แต่อีกไม่นานหรอก ความใกล้ชิด มันจะทำให้พีระดล มารักเขาได้อย่างแน่นอน ทางเปียก็รู้สึกเฉยๆ เมื่อตะวันพูดถึงเรื่องงานเลี้ยง งานเลี้ยงวันเกิด ของแม่พลลบและพีระดล ที่จัดขึ้นที่บ้าน ตะวันควรจะไป แต่ที่ตะวันไม่ไปก็เพราะคงเป็นห่วงเขา ฉันไม่ได้อยากไปซะหน่อย บอสก็เกือบจะบังคับฉันแล้วอ่ะ โชคดีที่เอาตัวรอดมาได้ ไม่ต้องห่วงฉันหรอกตะวัน ฉันดูเหมือนคนอ่อนแอเหรอ ก็ไม่หรอก แกดูเจ้าเล่ห์ต่างหาก ไหนแกลองว่ามาสิ คุณพีมาหาแกหรือเปล่า มา มา แล้วยังไง ก็ไม่ยังไง แค่เอาของมาให้ แล้วก็ไป แค่นั้นจริงๆเหรอ มาสองครั้ง ฮะ มาถึงสองครั้ง แล้วเขาทำอะไรบ้าง มากินข้าว แล้วก็ไป เปียว ถามจริงเหอะ เขามากินข้าว หรืออยากจะมากินแก ฉันเคยบอกแล้วว่าฉันกับเขาไม่มีอะไรกัน ไม่มีอะไรทั้งนั้น จริงเหรอ ก็จริงนะสิ มันก็คงจะจริงอย่างที่แกว่า ไม่อย่างนั้น อยู่ที่บริษัทเขาต้องปกป้องแกบ้างสิ เจ้านี่ คิดจะหลอกฟันแกแน่ๆเลย เขาไม่ได้คิดอะไรกับฉันแบบนั้นหรอก เขาก็แค่เห็นฉันเป็นตัวตลก แกตลกตรงไหนวะ มองดีๆแกก็ออกจะน่ารัก ช่างเถอะ เลิกพูด ฉันไม่อยากพูดถึงเขาแล้ว เอ่อ ถ้าอย่างนั้น ฉันจะลาออก ฉันก็ไม่อยากอยู่ที่นั่นแล้ว ไม่ได้นะตะวัน แกจะเอาชีวิตแกมาผูกติดกับฉันไม่ได้ ทำไมล่ะ ฉันรู้นะว่าที่แกมาทำงานเนี่ยป้าอ่อนไม่ได้อยากให้แกมา แต่เป็นแกที่หนีมาต่างหาก เออเออ ไม่ออกก็ได้ ตะวันอดไม่ได้ที่จะพูดถึงสองพี่น้องแพนต้ากับแพม ที่ดูจะดีใจจนออกนอกหน้า ที่ได้ไปงานเลี้ยงที่บ้านของพีระดล แต่มันไม่ใช่เพียงแค่นั้น อีกไม่กี่วันแพมกำลังจะย้ายเข้าไปอยู่ในห้องพักของบอส ที่เปียวเคยอยู่ เปียวถึงกับสะอึก ไม่คิดว่าในที่สุด แพมก็เข้าไปอยู่ห้องนั้นจนได้ ถึงแม้ตอนแรก จะเป็นแพนต้าที่อยากได้ห้องนั้น มันไม่มีอะไรเกินความสามารถ ของแพมและแพนต้าจริงๆ เออ ฉันไม่น่าพูดเรื่องนี้เลย ช่างเถอะ ยังไงฉันก็ออกมาแล้ว คงไม่ได้กลับไปที่นั่นอีก ต่อไปตะวันก็อย่าพูดถึงพวกเขาอีกกันแล้วกัน ตะวันก็ไม่อยากพูดหรอก แต่มันอดไม่ได้ คิดคิดแล้ว เขาก็ไม่สมควรพูดจริงๆ เปียวคงรู้สึกแย่ เพราะขนาดเขายังรู้สึกแย่เลย